สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Revo นะฮะ Revo ตัวนี้เป็น Revo A3 นะครับ แปลงหน้ามาเป็น A4 นะฮะ เป็นตัวท็อปเลยนะฮะ เปลี่ยนไฟโปรเจคเตอร์ใหม่ด้วยนะฮะทำการ wiring ระบบสายนะครับ นี่ฮะรถเป็นรถตอนเดียวนะฮะ นี่ครับ ทำการ wiring ระบบใหม่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น daytime running นะฮะ แล้วก็ในส่วนของไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำนะครับ ให้สามารถใช้งานได้ครบแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ไฟสูงครับ อันนี้ไฟต่ำนะฮะ อันนี้ daytime running นะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวติดครบนะฮะ รวมถึงสปอตไลท์นะฮะ เรารับนะครับ รับแปลงแล้วก็รับ wiring สายด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ใกล้ๆเรานะฮะ สนใจที่จะแปลงนะครับ ทำการ wiring ระบบสายไฟใหม่นะฮะ ให้ใช้งานได้ครบแบบนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 0812811259 นะฮะสำหรับการแปลงไฟนะครับใน Toyota Revo ฮะ จาก A3 เป็น A4 นะฮะ ได้หน้าแบบนี้เลยนะฮะสำหรับรถตอนเดียวสวยๆนะฮะ มาดูมุมไกลๆกันหน่อยนะฮะคันนี้เป็นรถตอนเดียวนะฮะ แต่งสวยเลยนะครับ แล้วเป็นไฟตัวท็อปด้วยฮะแบบนี้เลย โอเคครับ สนใจทักเข้ามาได้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ